ประท้วงอาจารย์มาจนยี่สิบกว่าสายสามสิบกว่าสายเนาะเอฟซีจักแปลเบอร์โทร
อ่าเพราะว่าตัดออกเด้ถ้าว่า ถ้าว่าตัดออกกับเขาเต็มๆเลยแล้วค่ะเนี่ย
ผู้ใด
บัดนี้ชุดสี่สี่ชุดนี่ก็คือเล่นเลขง่ายได้เลยเนาะรัฐบาลได้ได้เลยเนาะอาจารย์
เออ แมน
อ่าสี่ชุดนี่ลงลงลงรัฐบาลไทยได้เลยเนาะแปดสามศูนย์
แมน
ห้าสี่แปด
แมน
ศูนย์สองสาม สี่สามสองค่ะ ถ้าว่าทีมนี่ถูกแล้วอาจารย์บ่ถ้าว่าตัดทีมเมื่อวานนี่โอ้เสียดายค่ะอยู่นี่ พ่อนก็ลืมเบิ่งเด้พ่อนไปไปซื้อแต่ตัวอาจารย์ที่เน้นมาให้ได้เมื่อวานนี่ก็ได้
ของอาจารย์ก็บ่ได้มีเวลาเว้ากันกับโยมพรเนาะของอาจารย์ว่าอย่าทิม
ค่ะ
อย่าทิมชุดนี้ถึงว่าของอาจารย์จิบคัดหรือว่าของอาจารย์จิบแยก
อืม ค่ะแล้ววันนี้น่าจะเป็นบ่ฮอดวันอาทิตย์วันอาทิตย์น่าจะเป็นวันอาทิตย์นะฮอดอาจารย์น่าจะ
ก็บ่ต้องทิม
ได้ไป ถ่ายตอนที่ว่าเฮาหม้อไฟถูกตัดเนาะหม้อไฟถูกตัดแล้วก็สิเป็น อ่าจากหม้อไฟเข้ามาหาวัดพระอาจารย์หันใส่จักเม็ดจักเม็ดจังซี่ก็สิไปถ่ายให้ เอฟ ซี เพิ่นได้เบิ่งนำเพราะว่า เอฟ ซี Pon Pharluay มีแต่ผู้ใจดีๆงามๆอยู่ดอกค่ะอาจารย์ เดี๋ยวเฮาสิเอาลุยเต็มที่เนาะค่ะเพราะว่าเลขลาวถูกดูปานนี้ห้อยคิดว่ามันบ่บ่นานเกินรอดอกอาจารย์เพราะว่าเลขลาวนี่เข้าติดๆกันมาหลายงวดแล้วค่ะนี่หลายมื้อละ
อืมอืม
อืม คิดว่าสิได้โชคได้มาอาจารย์อย่าลืมเปิดภูมิเปิดหยังไว้โลดเด้อ
อืม
วางใดก็ภูมิแม่ตะเคียนวางใดก็
กาสินั่งมือแรกของอาจารย์
ภูมิแม่ตะเคียนวางใดก็แม่ตะเคียนเพิ่นมาบอกวางใดก็
ฮะ แม่ตะเคียนเพิ่นบอกว่าอยาก อยากได้บ้าน เรือนไทยหลังนึง
โอ
หลัง้งามอาจารย์บอกว่าถ้าว่าเลขอาจารย์เข้างวดนี้เนี่ยของอาจารย์สิบอกให้เลย
ค่ะ อาจารย์ต้องเน้นพร้อมนี้
ของอาจารย์
อาจารย์อาจารย์เน้นชุดใดชุดหนึ่งต้องให้เพิ่นเจาะจงว่าให้ออกตัวนี้ได้อาจารย์ย่าสี่หางถ้าสี่หางนี่สามตัวสี่หางนี่กำลัง เอฟ ซี สิบ่พอเพราะฉะนั้นเฮาตัดเอาหางเดียวแล้วก็ขอแม่ตะเคียนหางเดียวเลยว่าให้ออกออกหางนี่จังซี่นะอาจารย์เพื่อที่
เพราะว่าเพราะเลข
อ่า เพื่อว่า เอฟ ซี สิบ่ได้หลายสิบ่ได้ลงทุนหลาย
เลข เลข เออ คือ คือว่าเลขอยู่ที่คู่นี่ของอาจารย์นี่บอกสองคู่
อ่าเอออาจารย์คัดมาเน้นๆแล้วก็ว่าให้ให้แม่ตะเคียนซอยว่าออกตัวนี้เด้อเพราะว่า
คือยัง เออ
เอฟ ซี สิได้ทุ่มใส่ตัวนี้ถ้าสมมติว่าสี่สี่อันสามตัวนี่เนาะมันหมุนหกประตูนี่มันเบิดบ่หน่อยบาทอาจารย์เหมือนว่ารักพี่เสียดายน้องคันสิตัดหางใดหางหนึ่งออกนี่มันสิ มันสิบ่กล้าลงทุนหลายแต่ถ้าอาจารย์คัดเน้นมาแล้วเขา เอฟ ซี ก็สิได้อัดตัวที่ว่าอาจารย์คัดเน้นมาจังซี่นะ
อืมอืม
อ่าให้ให้ให้กล่าวแม่ตะเคียนจังซั่นเด้อาจารย์เพราะว่าคันเฮาหลายโตหลายเขาสิบ่ได้เงิน เอฟ ซี เขาเจ้าก็สิเสียเงิน
บ่บ่
อ่าบ่ว่ามันว่าถูกอยู่ทั้งถูกน่ะเพราะเวลาหักค่าเลขก็บ่หลุยน่ะมันบ่มีเงินไปเฮ็ดบุญนะอาจารย์เว้าซะหม้องแล้วซะเว้าความซื่อเลย
เข้าใจ
<laughs>
เข้าใจเข้าใจ
ค่ะ
เข้าใจน้ำอยู่ตัวนี้คือ
ค่ะ
คือคือว่าเนี่ยเลขของอาจารย์มันมีอยู่สี่คู่อาจารย์เดียวสองคู่
ค่ะ
ถ้าเอ่อทางแรมนี่ของอาจารย์เอาสองคู่
ค่ะ
ทางคืนนี่ของอาจารย์ของอาจารย์เอาสามคู่
ค่ะ
ระหว่างสามคู่ของอาจารย์จะต้นตัดออก
ค่ะ
หางใดหางหนึ่ง
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ของอาจารย์กำลังเอาไว้ใต้อันนี้เป็นของอาจารย์กำลังภาวนาอยู่
ค่ะ ค่ะเออนี่ล่ะนี่ล่ะถ้าเพิ่นสิอยากได้เรือนไทยนี่คันสามตัวเน้นๆหรือว่าสองหางเดียวสามตัวนี่มาในในในสองสองในสามนี่ก็คือจั่งใดก็สิประสบความสำเร็จอยู่เรือนไทยแม่ตะเคียนนั่นอันบ่อาจารย์อืมฮัลโหลอาจารย์เออเนาะอาจารย์เนาะเลขเลขเล่านี่ค่อนข้างมั่นใจแล้วเนาะอาจารย์อืม
เพราะว่ามัน มันใจแค่เรียกเล่าดิจังได้กับบอกไป
ค่ะ
เพราะเพราะเพราะว่าเรียกเล่ามันเขาว่าสองงวดเลยดิมันไล่ๆกันกับเรียกไทย
ค่ะ ค่ะ
เรียกเล่านี่จังได้ของอาจารย์ก็บ่รู้ล่ะ
ค่ะ
ของของของอาจารย์มันใจฮอดร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
เออมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลขเลขบ่หลุดบ่เลขเล่านี่วันมื้ออื่นนี่วันศุกร์นี่เนาะ
บ่
ค่ะอืม
บ่
ค่ะ
เพราะเพราะเพราะว่าเรียกเล่าที่ว่าอาจารย์ให้
อืม
เมื่อก่อนนั้นโน้มก้อนเคยสังเกตเบิ่งบ่ว่าเรียกเล่ามันอยู่จังหวัดบ่
ค่ะแต่ถ้าปล่อยสี่หางนี่บ่หลุดอาจารย์ถ้าปล่อยสี่หางบ่หลุดโอ้แต่งวดว่าหันอาจารย์ปล่อยงวดก่อนที่ว่าอาทิตย์พ้นไปอาทิตย์พูดน่ะอาจารย์ปล่อยแค่สามคู่เอ่อสามสามหางแต่ว่างวดนี้มันมีสี่หาง
จักมือบ่นะ งาน
อ่า
งวดเดียววะ
อ่า
งวดเดียววะ
อืม
ว่ากันห้าสอง
ค่ะแม่นแม่นงวดห้าสองน่ะอาจารย์ให้สี่สามหางหนึ่งดิ
งาน
เอองวดนี้มันมีสี่หางอะนะมันก็เลยแต่ว่ามันสี่หางมานี่ก็บ่หลุดสองสองมือนี่ก็คือบ่หลุดถ้าปล่อยชุดเต็มก็คือสี่แปดก็เข้าสามสามสี่ก็เข้าแล้วบาดนี้อ่างวดนี้สิบ่เข้าศูนย์สองซะบ่อาจารย์ศูนย์สองสองศูนย์ซะบ่งวดนี้
บ่บ่บ่ อ่าอ่า อ่า น่าจะใช่นะ
อ่าเพราะว่าพ่อนคิดว่าน่าจะเป็นหางนี้เด้เนาะ
เพราะว่าของอาจารย์ แม่นแม่น
อืมน่าจะศูนย์สองนี่คิดว่าบ่หลุดล่ะ เอาพี่น้องป้องไปก็ซื้อสีหลายๆในเด้อเพราะว่าอาจารย์กำลังสิเอาหม้อไฟเข้าวัดเนาะค่ะกำลังสิ หาปัจจัยซื้อสายไฟเดินเข้าวัดเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะจังใดก็ ซอยกันคนละเล็กคนละน้อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะอ่าเพิ่นว่าเอาไฟเข้าวัดนี่อานิสงส์หลายเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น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 
จะได้ความสว่างไสวมาหาครอบครัวเฮานำเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ค่ะจากมันบ่เห็นหุ่งจากเทวดาเพิ่นเอาเงินมาส่งบ่ฮอดก็สิฮอดกับบัดนี้ล่ะพี่น้องเอ้ยถ้า ซอยผู้ละสิบผู้ละห้าเนาะพอได้เอาสายไฟผู้ละเมตรสองเมตรก็ได้เด้อพี่น้องเด้อบ่ได้จำเป็นต้องหลายบาทหลายสั่งอีหยังเนาะ ขอห้อยขอแขน
แม่น
ค่ะก็ขอบคุณไปทางคุณแม่สายทองไทยกมลนำเนาะค่ะชัยกมลเนาะคุณแม่สายทองเนาะค่ะเพิ่นก็สิมาซอยเนาะค่ะอ่าเอาไฟเข้าวัดนะคุณแม่สายทองเนาะค่ะ
อืม
เพราะว่าถ้าเฮา
อืม
ซอยห้าซอยสิบเฮาก็สิได้พ้อแสงสว่างเทวดาเอาเงินมาส่งก็สิรู้จักว่าเรือนเฮาอยู่ไสได้เนาะอาจารย์บัดนี้
แม่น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 
ค่ะเพราะว่ามันสิได้หุ่งได้เฮืองได้เหลืองได้เหลื่อมเด้เอาไฟเข้าวัดนี่ให้พระคุณเจ้าเนาะพระคุณเจ้าก็ตอนนี้
แม่น
ก็ค่อนข้างที่สิลำบากเนาะเพราะว่าบ่ใครมีกิจนิมนต์แม่นบ่ค่ะอาจารย์
แม่นแม่นบ่ค่อยได้ออกคิดนิมนต์
ค่ะอ่านี่ล่ะผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็สิลำบากในจักหน่อยอาจารย์เอ้ยเดี๋ยวพรก็สิไปช่วย เนาะอาจารย์เนาะซอยได้ส่ำใดเฮาก็เอาส่ำนั้นเนาะอาจารย์เดี๋ยวพี่น้องเฮาสิมาตุ่มมาโฮมดอกอาจารย์
สาธุ
ค่ะเพราะว่า เอฟ ซี แฟนช่องก็มีแต่ผู้ใจดีๆอยู่อาจารย์
อืม
ค่ะเอาบัดนี้ก็สิรบกวนอาจารย์ส่ำนี้ล่ะค่ะสำหรับเลขลาวมื้ออื่นก็ให้เฮงๆปังๆเนาะระหว่างอ่า
สา
อาจารย์ละ
ธุสาธุเจริญพร
ค่ะ ค่ะระหว่างหยังก็อาจารย์อย่าเพิ่งอันระหว่างเลขอันหยังก็นอนี่
สาธุ
หางใดมักเป็นพิเศษกว่าหมู่นี่ ที่อาจารย์ส่งมาให้พรนี่เด้อ เอ่อสิมี สิมีสี่สาม เออแต่ว่าสองศูนย์อาจารย์บ่ได้ลงเด้เนี่ยส่งคัดมาในมื้ออื่นนี่เลขลาวนี่อาจารย์สิคัดมาสี่คู่หนึงเด้นี่ สี่สามสามสองสามสามสี่แปด สามสามมันสิออก
อืม
มันสิออกอีกกันบ่อาจารย์
บ่แน่คือกัน
ค่ะแต่ว่าสองศูนย์นี่ก็อย่าถิ่มเถอะเนาะสองศูนย์งามๆเด้อ ค่ะหามันออกเนาะอาจารย์เนาะเลขลาวมื้ออื่น ค่ะเดี๋ยวพรสิลงชุดเต็มให้ให้เขาเจ้าจับเอานำอาจารย์
สอ สออ่าอ่าสองศูนย์ของของมันเป็นเลขล้อหาเป็นเอาเงินมาให้อาจารย์สองบาทที่วัด มันก็เลย
โอ้
มันตรงกับเลขล้อของอาจารย์พอดี ศูนย์
โอ้ค่ะค่ะ
ศูนย์สองสามของของอาจารย์นี่ของอาจารย์เลยบ่ได้ลงศูนย์สอง
โอ้ค่ะค่ะ
ล่อหาเพิ่นเอาเงินมาถวายให้ให้อาจารย์สองบาทนะ
โอ้
ว่าว่า
เออเออฝันมันบ่อาจารย์
ไม่ได้ฝันแต่ว่า นิมิตเอานั่งอยู่นี่ล่ะมันเลย้ไปเขาอยู่
โอ โอ้นิมิตกับฝันนี่มันบ่คือกันแม่นบ่นี่
บ่บ่
โอ้นิมิตก็คือนิมิตเห็นจังซี่บ่อาจารย์บ่แม่น อ๋อ
แม่นแม่น
อืมค่ะค่ะ
คำว่าฝันนี่คือนอนเนี่ย
โอ้อันนี้เฮาบ่ได้นอนเฮานิมิตเอาเนาะเลขนิมิตได้เนาะอาจารย์เนาะ
เฮานั่งเอาเด้เรียกตัวนี้เฮานั่งเอา
โอ้นั่งเอาก็เลยว่ากลายเป็นเลขนิมิตเนาะอาจารย์เนาะมั่นใจ แต่ว่าถ้าผู้ใดผู้ใดมักผู้ใดชอบก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะตัวเลขมีเข้ามีหลุดค่ะแต่ก็บ่มีผู้ใดบ่อยากให้ เอฟ ซี ถูกดอกเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นแม่นแม่น
ค่ะอยากให้ถูกเบิดไปเลยค่ะพี่น้องค่ะมักชอบจัดขัดผ่านนะคะพี่น้องเด้อวันนี้ขอบคุณอาจารย์อีกเทื่อนึงค่ะ อ่า
สาธุ
ค่ะสาธุสาธุค่ะอาจารย์เฮงๆปังๆค่ะสาธุ
ปังปังปัง